สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bu กุ๊กกู๋นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยไปฟังเรื่องราวหลอนๆและประสบการณ์ขนหัวลุกไปกับพวกเรากันค่ะ พบกับดิฉันคอปนะคะ
และดิฉันนิ้งค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยเรามีแขกรับเชิญมาอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยแนะนำตัวดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมโด้ธนวัฒน์นะครับ
ค่ะ
อ่า คุณโดธนวัฒน์ใช่ไหมคะ อายุเท่าไหร่ล่ะคะคุณโด
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
อายุยี่สิบเอ็ด
อืม
ปีเนาะ เรื่องราวของคุณโดเนี่ย ขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นเรื่องอะไร
อ่า
แต่ว่าคุณโดเนี่ยให้หัวข้อเรื่องมาว่า คืนนี้นอนหอวันแรกเออ
อืมเป็นคืนแรกที่เข้าหอ
ใช่ เรื่องราวจะเป็นยังไง
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้คุณโดเล่าเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนปีหนึ่งนะครับตอนที่ผมย้ายเข้าหอวันแรก
ค่ะ
ก็คือวันที่ย้ายหอเข้าวันที่ย้ายเข้าหอวันแรกเนี่ยบรรยากาศที่หอก็จะใหม่มากทุกสิ่งทุกอย่างดูดูใหม่เฟอร์นิเจอร์ดูใหม่มาก
อืมอืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เดินเข้าไปปึ๊บปึ๊บก็จัดวางของตกแต่งห้องนู่นนี่นั่นเสร็จก็ลงไปหาอะไรกินกับเพื่อนครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปร้องคาราโอเกะอะไรนี้ตาม feel วัยรุ่น
อืม
อืม
ตกดึกมาก็แยกย้าย ผมก็เข้าห้องไปเล่นเกม คุยงานอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนก็โทรมาว่า เฮ้ยโด
ค่ะ
ขอยืมสายชาร์จหน่อย
อืม
อืม
สายชาร์จกูพัง
อืม
ประมาณนี้ ผมก็เออรีบๆมาแล้วกันจะนอนละ
อืม
แต่ก็ยังนั่งเล่นเกมเล่นโทรศัพท์อะไรอยู่ ทีนี้สักตีสองตีสามก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาว่าโดเดี๋ยวกูจะลงไปเอาแล้วนะ
อืม
อืม
อย่าเพิ่งหลับ
อืมอืม
อืม
อืม
ก็เออ เจอเจอเจอ พอวางสายปุ๊บก็มีเสียงดัง ปัก ปัก
อืม
ปัก สามที ผมก็แบบเฮ้ย
อืม
แม่บ้านปะวะ แต่ก็งงว่า
อืม
เฮ้ย แม่บ้านมาทำอะไรตอนนี้
อืม
อืม มันดึกแล้วเนาะ
เออแล้วเขาจะ
ใช่ครับ
อืม
มาทำอะไรปักปักหน้าห้อง
อืม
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 ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เล่นเกมอะไรต่อไป
ค่ะ
ทีนี้ก็ประมาณตีสามเกือบตีสี่
อืม
ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาอีกว่า โดมึงฟังกูนะ ถ้าเสียงที่มึงได้ยินอ่ะ เงียบเมื่อไหร่ ให้มึงรีบวิ่งลงมา
อืม
อืม
ผมก็แบบ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็ตัดสายไป ก็แบบ เชี่ย อะไรวะเนี่ย
อืมอืมแปลกๆเนาะ
อืม
ใช่ เริ่มแปลกๆแล้ว แล้วบรรยากาศในห้องตอนนั้นแบบเย็นวังเวงรู้สึกแบบ
วิววิวอืมอืม
อือฮึ
อืม
แน่นๆ บอกไม่ถูกครับ
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นก็มีเสียงปัก ปัก ปักดังขึ้น
อืม
แล้วก็ปัก ปัก ปัก
อืม
ดังขึ้นเรื่อยๆฮะ
อืม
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 ผมก็แบบ เอาไงดีวะ ทำไงดี ถ้าจะโดดลงไปก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันอยู่ชั้นห้า
อืมอืม
อืมอืมอืม
โดดไปโห เดสมอลเล่
อืม
แน่นอน สักพักหนึ่งเสียงเงียบ ผมก็เอาไงกันวะ หยิบพระ เปิดประตูวิ่ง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 ลงจากชั้นห้าลงไปชั้นหนึ่ง
อืม
ก็เจอเพื่อนนั่งอยู่แบบ ถามเลยว่า เฮ้ย มึงเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
มีอะไร
ค่ะ
หน้าตามึงซีดมาก
อืม
อืม
มันก็บอก โด้งรู้ป่ะ ตอนที่กูกำลังจะไปเอาสายชาร์จอะ กูลงมาเห็นผู้หญิงยืนอยู่หน้าห้องมึง
อืม
อืม
กูจะจะจะถ่ายรูปไปแซวว่าแบบ เฮ้ย เข้าหอวันแรก
อืมอืม
อืม
พาหญิงมาเลยนะ
อ
อ
อะไรประมาณ
ื
ืม
นี้
ม
ก็หยิบโทรศัพท์มาจะถ่ายแล้ว แต่ลืมปิดเสียง
อืม
แชะ ผู้หญิงคนนั้นหันมา แล้วก็ยิ้มให้ เสร็จก็เริ่มก้มๆ
อืม
เอ้ย ค่อยๆ ก้มหัวลงที่ประมาณลูกบิดประตู
อืม
อืม
แล้วก็หัวโขกปัก
อุ๊
ปัก
เฮ้
ปัก
ย
ย
แบบนี้ฮะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ปัก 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 ตอนนั้นแบบกูไม่ไหวแล้วขากูแข็งมาก กูขยับตัวไม่ได้ กล้องกูก็ถืออยู่แบบเนี้ย
เออเออเออ
เออ
ไม่สามารถเอาลงได้เพราะว่ามันแข็งไปหมดแล้ว
เออ
เออ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มให้ยิ้มให้เรื่อยๆ จนรอยยิ้มเหมือนจะฉีกถึงหูแล้วครับ
โอ๊ ย
อุ้ย
แล้วเขาก็โขกอยู่แบบนั้น ปัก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 
เออเออ
แรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วเลือดก็เริ่มไหลไหลท่วมหน้าท่วมตา
โอ๊ย
โอ้ย
แล้วเหมือนกับว่าปักครั้งสุดท้ายเนี่ย ตาเขาเหลือกแล้วก็ล้มลงไป
เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ยความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม
พอเขาล้มลงไปเนี่ย เหมือนว่า เพื่อนผมเนี่ยมันจะเริ่มตั้งสติได้แล้ว
อืม
มันก็เริ่มแบบเริ่มขยับตัวได้แล้ว จะวิ่งลงไปที่บันไดแล้ว ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นอะเหมือนว่า เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะคลานมาหาแบบเร็วๆฟึบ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 
โอ๊ ยมันดังผีเลย
ใช่ฮะ แล้วก็ <laughs> พูดแล้วขนลุก
อุ๊ย
ขนลุกจริงขนลุกจริง
เออ
ก็แบบฟึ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 บมันแบบเชี่ยแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งลงมา แล้วก็คราวนี้มันก็ถึงตาผม <laughs> ผมก็เลยนั่นแหละ เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ฮะ
Oh my god
เออโอ้ตายแล้ว
โหจังหวะวิ่งแบบ
คือหนังผีมาก
ใช่
แล้วคือบรรยากาศหอที่นั่นมันก็มันดูใหม่อะมันก็ดูใหม่ทุกอย่างเลย
อืมอืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้ไปถามประวัติหอนิติ
ก็คือไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอะไรยังไง
อืม
ใช่ครับ
โผล่มาจากไหน
อือฮึ
โอ้ย
โห
แล้วปัจจุบันยังอยู่ที่นี่ไหม
อ๋อย้ายออกแล้วฮะ
อ๋อโอเคยังดีนะ
อยู่ได้ประมาณสองสามเดือนก็ย้ายออกแล้ว
อืม
แต่แต่ว่าหลังจากนั้นยังเจออีกไหมคะ
หลังจากนั้นก็มีบ้างมีบ้างนิดหน่อยฮะ
โหแต่น้องนิ้งคือตั้งแต่ทำมาเนี่ยเรื่องเนี้ย
อันเนี้ยคือแบบถ้าพี่คือเห็นภาพเลยอะแล้วแบบโอ้โห
ชัดที่สุดแล้วนะ เออ มาเป็นแบบตัวตัวจริงๆอ่ะอืม
เรื่องราวของคุณโดก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามพวกเราได้ช่อง YouTube Red Dot Plus นะคะวันอังคารสองทุ่มตรงค่ะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Red Dot Plus ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ